เรียกเลยอาร์ม
อาร์มอาร์ม อาร์มอยู่ไหมอาร์ม
อาร์ม ไม่เปิดพี่พังนะ อาร์ม เฮ้ยเฮ้ยอาร์มทำไร
เปล่าครับ
ทำไร
กำลังล้างหน้าครับอาบน้ำ
ทำไมไม่เปิดอ่ะ
เปล่าครับพี่
คุยกันก่อน
ครับ
เพิ่งได้งานใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเคไปนั่ง มันละลายน้ำเปล่า
เป็นแบบลาดพี่
ฮะ มันละลายน้ำไง เราเข้าไปทำอะไร
กำลังล้างหน้าพี่กำลังจะ
แล้วพอได้ยินเสียง เองได้ยินเสียง
เพิ่งได้ยินตอนเสียงถีบแบบ
โอ้ย ห้องข้างๆกูเรียกมึงห้องข้างๆเขายังออกมาเลย
เองเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เป็นของเก่าของบางทีของเพื่อนผมก็ยืมเอาไว้ใส่เติมน้ำยาบุหรี่ธรรมดา
เอาไว้เติม
ใช้อันนี้ผสมกับเคเหรอ
ไม่ใช่ครับใช้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าธรรมดาครับ
ใช้โฟน3กล้องไม่มีตังค์
PG 50% PG 50%
เหี้ยทำเองเลยเว้ย
ไปทำงานก่อน
ขอลางานก่อนได้ไหมพี่
ได้
ร้ายแล้วร้ายแล้ว
ข้างที่ตกน้ำ
โอ้โหไอ้เหี้ยสเกลเต็มเลยว่ะ เหี้ย
ดูก่อนนะสีเขียวเดี๋ยวพี่วนไปดูก่อนนะ
สเกลเต็มเลยพี่
ออกไปแล้ว
ขี่รถแล้วก็ตอนจังหวะเอาอ่ะตอนจังหวะมีคนเดินมาเอาอ่ะพี่ ขี่รถสวนเข้าไปอ่ะ
ได้ มันจอดตรงนั้นพอดีไหม
เอาดิ เอาดิพี่ขี่ไป
เดี๋ยวปุ๊บ
เดี๋ยวยังพี่ยัง
เห็นมันเดินมาหามันจะเดินมาหาไอ้นั่นหรือเปล่า
คนมันพลุกพล่านเดี๋ยวแป๊บนึง
ปีมเห็นไหม โอ้โหเฮ้ย ไม่แน่ใจใช่นะพี่ว่า
ไป
พวกเปิดประตูรั่วไอ้นี่นะครับ
ใช่เติมเงิน
เสื้อน้ำเงินใช่เสื้อน้ำเงินใช่
เงินนะเสื้อน้ำเงินใช่
เฮ้ยเฮ้ยจอดจอด ตำรวจตำรวจ
เนี่ยลงได้
ลงลงลง ส่งอะไร ส่งอะไรนั่งลงนั่งลง ส่งอะไร ลงลงลง ส่งอะไร ส่งอะไร
ไม่ได้ส่ง อยู่ในนี้
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค เจอแล้ว ไป
พูดดีๆผมว่าดีๆไม่เอาของมาจากไหน หมดแล้วพี่หมดอะไรไม่เอามาจากไหน